สวัสดีค่ะ แท็กซิ่งคืออะไรคะแล้วติดแท็กซิ่งสามารถออกรถได้ไหม ติดแท็กซิ่งนะคะเพิ่งจะยกตัวอย่างเช่น เราไปต้องการสมัครบัตรเครดิต บัตรเครดิต สีม่วง สีฟ้า สีแดงอะไรก็ตามค่ะ เช็คหนึ่งครั้งก็เหมือนกับเราติดแท็กหนึ่งครั้ง เช็คสองครั้งก็ติดแท็กสองครั้ง แล้วเราต้องการรถยนต์ที่จะต้องการใช้งาน เรามาเช็คกับรถยนต์ปุ๊บเราก็จะเป็นติดแท็กครั้งที่ 3 นั่นเอง แล้วแบบนี้เราซื้อรถได้ไหม บอกเลยว่าซื้อได้ค่ะ ลูกค้าสามารถนะคะเข้ามาปรึกษาพึ่งได้เลย ขึ้นอยู่กับอาชีพ และประวัติเครดิตของลูกค้าก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อรถนะคะ เราต้องศึกษารายละเอียดให้เรียบร้อย ปรึกษาผู้มีประสบการณ์ในการจัดไฟแนนซ์ปรึกษาเซลล์ปรึกษาเจ้าของร้านให้เรียบร้อยนะคะ เราอย่าปิดบังข้อมูล เครดิตของเรา ลูกค้าท่านใดที่สนใจปรึกษาพึ่งได้นะคะ ผ่านง่ายค่ะ รับรถชัวร์แน่นอนค่ะ รถยนต์มือสองไว้ใจได้ค่ะ เพจรถบ้านสวยจังหวัดกำแพงเพชรยินดีให้บริการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ